สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับผมนะครับชัยฤทธิ์นะครับ Master Certified Used Car สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่หารถสปอร์ตซีดานใช้สักคันนะครับ ผมมีคันนี้มาแนะนำเลยนะครับสำหรับ Jaguar XE นะครับคันนี้เป็นชุดแต่ง R Sport รอบคันนะครับ บอกได้เลยว่าหายากมากๆนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หากันอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดจริง ๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราพาชมรอบคันกันก่อนนะครับสำหรับตัว JAGUAR XE R Sport คันนี้นะครับครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น JAGUAR XE นะครับคันนี้เป็นชุดแต่ง R Sport รอบคันนะครับ เป็นตัว R Sport นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่ตามหากันอยู่นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับคันนี้ได้เป็นปีตัวถัง 2016 จดทะเบียนปี 2016 แท้นะครับ เลขไมล์นะครับเพียง 60,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับตัวเลขไมล์นะครับเรามีการตรวจสอบแล้วนะครับ ว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับสำหรับบางท่านนะครับที่ตามกันอยู่ก็จะทราบอยู่แล้วว่ารถคันนี้จัดว่าเป็นรถแรงคันหนึ่งเลยนะครับ แต่คันนี้นะครับตัวแรงม้านะครับอยู่ที่ 200 แรงม้านะครับ เพราะฉะนั้น บอกเลยว่าคันนี้หลังติดเบาะแน่นอนนะครับ กับเครื่องยนต์จากัวนะครับ เดี๋ยวเราพาชมรอบคันกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับจะได้เป็นสีเทานะครับ ตัวสีนะครับเงางามนะครับ อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าลูกค้า บางท่านนะครับที่ต้องการจะขับเป็นรถออกสายยุโรปนะครับ ดูหรูหรานะครับ แต่ราคาไม่แพงมากนะสำหรับตัวจากัวนี่พอเป็นมือสองแล้วราคาจัดว่าจับต้องได้จริง ๆนะครับ เดี๋ยวเรา พาชมกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวราคาเราจะแจ้งให้ดูกันท้ายคลิปนะครับ อันนี้ ตัวไฟด้านหน้านะครับ ตัวโคมไฟนะครับ สังเกตนะครับ โคมไฟเนี่ยสวยเลยนะครับ มีไฟ daylight ด้านในโคมนะครับ ตัวโคมด้านในสังเกตไหมมันจะมีตัวโลโก้จากัวอยู่ด้วยนะครับนี่ โคมดูสวยนะครับ หน้าตานี่บอกได้เลยว่าล้ำยุคนะครับ ตัวลักษณะตัวไฟเขานะครับ กับตัวฝากระโปรงหน้าสังเกตมันจะรับกันนะครับ ตัวทรงนะครับ มันจะดูรับกันนะครับ ก็จะดูหน้าตาดูดุดันมากขึ้นนะครับ กระจังด้านหน้านะครับ ดูดุดันนะครับ ทรงผมบอกเลยว่าสไตล์เนี่ยออกไปทางเป็นรถสปอร์ตด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบ 4 ประตูนะครับ นี่นะตัวทรงด้านหน้านะครับ ดูดุดันนะครับ แต่ก็ดูหรูหราด้วยนะครับ ในตัวเองนะครับ ตัวนี้ สำหรับคันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามาพร้อมแม็กของจากัวเองเลยนะครับ เป็นแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับ ซึ่งใส่มาได้เหมาะกับตัวถังพอดิบพอดีเลยนะครับ ดูแล้วเหมาะสมนะครับ ลงตัวกันนะครับ ด้านข้างสำหรับคันนี้นะครับ ก็จะมีตัวโลโก้นะครับจากัวนะครับ จะมีตัว R Sport อยู่ด้วยเห็นไหมตัวนี้มันจะเป็นชุดแต่ง R Sport รอบคันนะครับ เพราะฉะนั้น บอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับหล่อไปเลยนะครับ ตั้งแต่ออกมาเลยนะครับนี่เห็นไหมมีสเกิร์ตด้านข้างเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างก็จะมีตัวไฟเลี้ยวนะครับ ที่กระจกมองข้างนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ทีนี้ที่ตัวมือเปิดประตูนี่ต้องบอกเลยว่า ทั้ง 4 บานนะครับ จะมีตัว keyless นะครับเนี่ยสามารถเปิดปิดล็อกได้นะครับ โดยไม่ต้องเอากุญแจออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวด้านข้างกับด้านหลังกันบ้างนะครับอย่างที่บอกนะครับ ตัวรูปทรงนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวรูปทรงนี่บอกเลยว่า รูปทรงออกแบบมารองรับกับตัว aerodynamic มากนะครับเนี่ยนะครับ ดูลู่ลมนะครับ ตัวไฟท้ายนะครับ ก็จะดูโฉบเฉี่ยว คือบอกให้เลยว่าตัวรูปโฉมนี้นะครับ ซื้อไปใช้เนี่ยอยู่ได้อีกนานนะครับ คือคลาสสิกมากนะครับ ดูจากไฟท้ายเนี่ยดูไม่เก่าเลยนะครับเนี่ยไฟท้ายเนี่ยไม่ตกยุคแน่นอนนะครับ จะมีโลโก้นะครับ XE นะครับ แล้วก็เป็นจากัวนะครับ เป็นรูปเสือนะครับ โลโก้เป็นรูปเสือนะครับ 2.0 ตัว T นะครับ 20T นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ นี่ เห็นไหมตัวรูปทรงนะครับโฉบเฉี่ยวนะครับ เป็นออกเป็นสไตล์แบบสปอร์ตซีดานนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า บางท่านเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้จากัวอยู่แล้วนะครับคันนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับเพราะบอกเลยว่าหาค่อนข้างยากนะครับสำหรับตัวรถยนต์จากัวเองนะครับ แต่บางท่านนะครับที่ต้องการจะขยับมาใช้เป็นรถยุโรปนะครับ ราคาไม่สูงมากนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับก็น่าใช้มากๆนะครับ รูปทรงนะครับ ทั้งรูปทรงนะครับ แล้วก็อัตราเร่งนี่ผมยืนยันเลยนะครับ หลังติดเบาะแน่นอนนะครับคันนี้ ทีนี้เรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายนอกนะครับสวยแล้วนะครับ ภายในผมบอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันนะครับ ภายในคันนี้นะครับจะได้เป็น เบาะหนังนะครับ เบาะหนังนะครับคันนี้ก็จะสลับกับผ้าด้วยนะครับจะเป็นตัวเบาะหนังด้านข้างนะครับ ปีกเบาะเนี่ยไม่ล้มไม่ทรุดตัวสภาพ ลูกค้าท่านเดิมใช้งานรักษามากนะครับ เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ เป็นออกสไตล์สปอร์ตนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเลยนะครับ ตัวแผ่นตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นตัวผ้านะครับเห็นไหมเป็นลายฉลุนะครับ แล้วก็มีแถบด้านในเป็นสีแดงนะครับ ด้านบนเป็นสีดำนะครับ ก็ออกดูแล้วเป็นแบบสไตล์สปอร์ตนะครับเนี่ย ได้อารมณ์เร้าใจนะครับอันนี้ คอนโซลภายในนะครับ ก็สวยงามนะครับ ตัววิทยุเห็นไหมเป็นโลโก้จากัวเลยนะครับ เนี่ยดูสวยงามเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวด้านข้างตัวนี้นะครับ ความพิเศษของคันนี้เลยนะครับ คือได้ตัว ลำโพงของ Meridian นะครับ เป็น เครื่องเสียงระดับโลกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวด้านข้างก็จะมีเดินตะเข็บด้ายนะครับ เป็นหนังนะครับแล้วเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ สำหรับเบาะภายในแถวหลังนะครับ ตัวเบาะแถวหลังนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับสำหรับสไตล์สปอร์ตซีดานเนี่ยคันนี้ผมบอกเลยว่าจัดว่าเป็นรถที่กว้างขวางดูหรูหราด้วยนะครับเนี่ยมีตัว หลังคาสลูปนะครับตัวเปิดปิดนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับทั้งตัวปิดหลังคานะครับเป็นฝ้าปิดหลังคาก็จะบังคับด้วยไฟฟ้าทั้งหมดเหมือนกันนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีตัวแอร์ตอนหลังนะครับ2จุดด้วยกันนะครับเราเข้ามาภายในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูกันนะครับสำหรับ จากัวคันนี้นะครับ ตัวปุ่ม push start นะครับสตาร์ทปุ๊บตัวเกียร์ก็จะขยับขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ดูหรูหรามากนะครับภายในนะครับ วงเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์นะครับวงเรือนไมล์ก็ออกเป็นสปอร์ตนะครับเป็น2ฝั่งนะครับวัดรอบกับตัวเลขไมล์นะครับตัวเลขไมล์ของคันนี้นะครับจะอยู่ที่ 67,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับตัวเลขไมล์เนี่ยถ้าเทียบกับปีแล้วก็จัดว่าน้อยนะครับวิ่งไม่ได้เยอะเลยนะครับตัวเลขไมล์นะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับตัววงพวงมาลัยเนี่ยหุ้มด้วยหนังสวยงามนะครับมีโลโก้ตัว R Sport นะครับสังเกตตัววงพวงมาลัยนะครับสภาพเนี่ยเนียนกริบเลยนะครับสวยเลยนะครับ มีโลโก้นะครับเป็นรูปเสือนะครับกระโดดนะครับอยู่ที่ตัวพวงมาลัยเลยนะครับวงพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับมีตัว cruise control มาให้เรียบร้อยนะครับด้านข้างประตูนะครับการออกแบบนะครับก็จะเป็นแบบ2ชั้นนะครับเป็นแบบ2ชั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับตัวเบาะฝั่งขวาเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าและมี memory เบาะด้วยนะครับ3จุดเลยนะครับ3จุดด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับทั้ง4บานนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับด้านข้างเนี่ยเห็นไหมมันจะเขาจะออกแบบเป็นแบบ2ชั้นนะครับดูสวยงามนะครับ มาดูตัวจอนะครับตัวจอเนี่ยเข้าฟังก์ชันได้ง่ายเลยจริงๆแล้วก็จะเป็นตัวจอ touch screen ด้วยนะครับเนี่ยเป็นจอสามารถ touch screen ได้นะครับ เข้าฟังก์ชันต่างๆได้ง่ายในพวก Navigator นะครับเนี่ยก็จะมี built-in มาเลยนะครับติดมาเลยนะครับตัว ด้านข้างเนี่ยจะเป็นกดตามโหมดต่างๆได้เลยนะครับนี่ตัวกล้องนะครับกล้องมองหลังนี่ผมบอกเลยนะว่ากล้องของจากัวนี่ชัดมากๆนี่ชัดมากๆเลยเหมือนดูทีวีเลยเนี่ยครับผมดูให้คมมากเลยภาพนะครับภาพคมเลยนะครับเนี่ยกดเลือกได้ง่ายนะครับเป็นฟังก์ชันกดด้านข้างก็ได้นะครับ มองมาด้านล่างนะครับตัวแอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับคันนี้จะแยกอุณหภูมิได้เลยนะครับอิสระแบบซ้ายขวานะครับซ้ายขวาเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดไฟนิดหนึ่งโอ้โหเปิดไฟขึ้นมาแล้วจะดูไฟสวยขึ้นมาเลยไหมนี่เดี๋ยวลองปิดดู ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมานะครับเป็นเส้นนะครับแบบเป็น light นะครับดูหรูหราสวยงามนะครับคือมันเป็นออกเป็นสไตล์สปอร์ตรุ่นใหญ่นะครับเป็นรุ่นใหญ่ดูแล้วคือขับไปแล้วดูภูมิฐานแต่ก็ยังไม่ทิ้งความเป็นสปอร์ตนะครับอันนี้นะครับยังมีความเป็นสปอร์ตในตัวเองอยู่ด้วยนะครับสำหรับจากัวนะครับ เห็นไหมตัวคอนโซลต่างๆนะครับสวยงาม นี่ ก็จะมีโหมดต่างๆนะครับ ให้เลือกนะครับนี่ ปึ๊บเป็น eco ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับก็มีมาให้ครบนะครับ พวกช่อง AUX ก็มีนะครับอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวจะเป็นตัวหลังคานะครับเป็น sunroof นะครับอันนี้จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับ แบบไฟฟ้าเลยนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับตัวนี้ปึ๊บ เป็นไฟฟ้านะครับสามารถกดเปิดปิดได้เลยนะครับดูหรูหรานะครับคันนี้ ก็บอกเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ ตามหาจากัวรุ่นนี้อยู่นะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับหรือบางท่านเนี่ยบอกเลยว่าราคาขยับมาจากรถญี่ปุ่นนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ได้ขับรถยุโรปนะครับหรูๆนะครับใช้สักคันหนึ่งเนี่ย เอาเป็นว่าซื้อเก็บเลยยังได้เลยคันนี้เพราะว่า ตัวรูปทรงเนี่ยอยู่ได้อีกนานนะครับไม่ตกยุคแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นดูออกสไตล์เป็นสปอร์ตนะครับเป็นสปอร์ตซีดานนะครับ ขับขี่สนุกแน่นอนคันนี้นะครับหลังติดเบาะนะครับผมบอกเลยหลังติดเบาะแน่นอนนะครับช่วงล่างแน่นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสำหรับคันนี้นะครับเป็นจากัวนะครับเป็น XE นะครับคันนี้เป็นรุ่น 2.0 นะครับ R Sport นะครับเป็นปี 2016 แท้เลยนะครับตัวถังปี 2016 จดทะเบียนปี 2016 นะครับ เป็นไงกันบ้างครับหลังจากรับชมไปแล้วนะครับสำหรับตัว JAGUAR XE Sport คันนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าออปชั่นที่ให้มาเนี่ยแน่นจริงๆนะครับพร้อมกับชุดแต่งที่ให้มารอบคันคือคันนี้เอาไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคุ้มนะครับคุ้มแน่นอนนะครับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้นะครับมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับกับ JAGUAR XE R Sport นะครับตัวปี 2016 นะครับเลขไมล์เพียง 60,000 กว่ากิโลเมตรเนี่ยเรามีการตรวจสอบแล้วนะครับของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานลูกค้าท่านใดที่สนใจกับราคา 1,390,000 บาทนะครับก็ติดต่อเข้ามาเลยนะตามเบอร์โทรนะครับที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาเลยนะครับวันนี้นะครับผมขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่ผมจะมารีวิวให้ดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ